หรือเปล่า
อืม
หรือว่า เป็นคือพูดขึ้นมาเดี๋ยวคนเข้าใจว่าสื่อสารคือทั้งหมดเลย
เป็นหนึ่งพุทธ อยากซักเรื่องสื่อ
เป็นตัวที่ทำด้วยหรือเปล่าทำด้วยแล้วก็แพร่ออกไป คือผมเข้าใจเบื้องต้นว่า สื่อสารก็คือตัว ขั้นการวิพากกรรม distribution นำพาออกไป
มันมันก็หลายอย่างอันนี้มัน
มันรวมหมดอะ
มันรวมหมดครับ
ทุกมิตินั่นแหละ
ทุกอย่าง ก็อย่างที่
ตอน
สื่อตัวที่มดมาขึ้นนั่น ก็มันก็มีแต่คน แล้วก็มีเนื้อหา ก็มี
ใช่ไหมครับมันอยู่ในกระบวนการเหล่านั้นทั้งหมดใช่ไหมครับ
แล้วก็ ผู้รับผู้นั้นมันเรียกว่าสื่อสารหมดนะฮะ
เพราะท่านตอนนี้พูดถึงกรรมการแล้วท่านพูดเป็นตัวเดียวกันแล้วนะฮะไม่แยกแล้วฮะ
ทั้งโต๊ะ กับกาละ
กรรมกับกาละนี่เป็นอันเดียวกันเป็นแบบระยะยาวหรือสั้นถ้าสั้นก็คือกรรมเป็นปัจจุบันขณะถ้ายาวก็คือมันเป็นสันตติเป็นยาว
อ๋อ ทีนี้ความความเข้าใจทั่วๆไปคือสื่อสารคือว่า มันมีสาระ
อืม
แล้วเราจะทำหน้าที่สื่อ
อันนี้เป็นภาษาอีกอันหนึ่ง
ออกไป
เรียกว่าสื่อสาระ
นิยามของ
เออ
ของโลก
สารสาระนะ
ใช่ไหม เออคือสาระสาระ
เอาสาระไปสื่อ
ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็ไร้สาระหมดเลย
ปรากฏอยู่ ถูก
มันก็เอาอะไรก็ไม่รู้
เออเออ
ขยะทั้งนั้นเต็มครับ
มันมันสื่อไร้สาระเพราะเรามันสื่อสาระจริงๆ
นี่เราก็เออมาทำให้กับ
ก็ก็ก็
คนที่มีสาระ
เพราะท่านพูดตอนว่า ตัวสาระนั่นแหละคือ static
อ่าโดยความ
แต่ตัวสื่อนั่นแหละคือ dynamic
โดยไดนามิก
แต่แต่ตัวสาระนั่น
คือตัวเดียวกัน
สื่อสารไม่ได้เป็นคนสร้าง
ใช่ก็สาระมันมีอยู่พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้า
มันมีอยู่โดยธรรมโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
เออ ก็ถูก
อ่า
โดยโดยสภาวะ
แล้วคือให้ให้แบ่ง production กับ
ครับ
distribution
อ่าก็นี่แหละ
อ่า
เอออยากจะแบ่ง ว่าหรือเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
production คืออะไรความหมาย
คือ ผลิตผลคือตัว
ผลิตผลอะไรที่
ตัวตัว
ทำอะไรต่ออะไรแล้ว
ตัวที่
เออ
ตัวตัวผลิตผลเนี่ยก็คือองค์ความรู้ไง
ตัวสาร องค์ความ
เออ
เป็น
รู้
องค์ความรู้
static เป็นองค์ความรู้
ใช่ เพราะสื่อสารไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นคนตัวทำองค์ความรู้
ก็สองอย่างธรรมะสอง <laughs> ไปด้วยกัน
เดี๋ยวนี้ก็ท่านพูดรวมหมดเลยเดียว ท่านสองเป็นหนึ่งไปแล้ว
อ่าวันนี้เจาะลึกหลายเรื่องเลยกรรมกับกาละอีกนะ
จะทำจะโอ้ มาเรียนนะ โอ้ดีละ
อ่าเจอ